สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมีรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูแบรนด์หลักนะคะสีเทาดำหายากมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะคะ และตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นั่นเองเนาะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับยาริสคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด กระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็น สอง เส้นแนวเฉียงแบบนี้นะคะทำมาจากเมทัลลิกสีเทานั่นเอง พร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางเนาะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าโตโยต้าเองเนี่ยอะไหล่ไม่จุกจิกนะ ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญก็มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย มาพร้อมหมายเลขทะเบียนนะคะ หกกไก่ทพเท่า สามศูนย์แปดเก้า จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วเนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าเนาะสำหรับคันนี้เป็นตัว G นะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวโปรเจคเตอร์เองนะคะ ชุดโคมไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยเนาะแล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นช่องสำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดิมแท้จากโรงงานยังไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้านะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ นี่ได้เป็นล้อเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ เป็นแม็กซีรูของแท้จากโตโยต้าเลย แน่นอนนะคะ ของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยและในส่วนของตัวยางนะคะของเขาเนี่ยมาพร้อมกับยาง Firestone ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นยาง Firestone เลย ก็ในส่วนของตัวดอกยางเองนะคะ ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่เลยนะคะ สภาพยังดีเยี่ยมก็เพื่อความสบายใจนะคะ ใช้ไปอีกหนึ่งปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลย และในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ถัดมานะที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีปุ่มควบคุมอยู่ภายในตัวรถนะคะ ได้ฝาครอบสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถ ตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ สำหรับกระจกทุกบานนุ่นอยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์ที่กระจกแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์โตโยต้านะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าติดที่กระจกทุกบานนะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็จะมีในส่วนของสัญญาณกันขโมยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยเนาะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ของเขาจะทำมาจากวัสดุโครเมียมเนาะแบบนี้ทั้งสี่บานนะคะ ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้เนาะตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะคะ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ด้วยสำหรับภาพรวมด้านข้างนะคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบเลยนะคะ สีของตัวรถสีเสมอกันเลยนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด ตัวรถไม่มีการตัดต่อด้วยเนาะ ถัดมาที่ด้านบนหลังคานะคะ ก็จะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุ มีการติดตั้งสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายนะคะ มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ กระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้ด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายเนี่ยใช้งานได้เป็นปกติเลยเนาะ ในส่วนของจุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ ค่อนข้างโคมไฟค่อนข้างใหญ่นะคะ ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี สว่างมากเลยเนาะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนี่จะเป็นรุ่นของเขาเลย นั่นก็คือยาริสนั่นเอง ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านขวานะคะจะเป็นตัว G นั่นก็คือรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้ ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็ทำมาจากวัสดุโครเมียม ส่วนด้านล่างนะคะ จุดสองจุดอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนาะ ซึ่งเวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง อ่ะ ต่อมานุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระหรือว่าประตูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระหรือว่าประตูด้านหลังของตัวรถคันนี้กัน และด้วยกับยาริสนะคะ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กเนาะ พื้นที่การใช้สอยของเขาก็ค่อนข้างจำกัดแต่นุ่นบอกเลยนะคะ ไม่เล็กอย่างที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนุ่นก็ใช้รุ่นนี้อยู่เหมือนกัน ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองถัดมาที่ด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงาน เปิดอีกฝั่งนึงให้เห็นอีกฝั่งนึงให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่ารอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลย อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมานะคะ ไม่มีอย่างแน่นอนแล้วก็ถ้าหากห้องเก็บสัมภาระไม่พอนะคะ สามารถพับเบาะห้องผู้โดยสารเอนนอนไปด้านหน้าได้เลย ก็จะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิมด้วย ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทั้งสองข้างให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ ว่าฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์ตโครงสร้างต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้อยู่ครบนะคะขอบยางห้องเก็บสัมภาระอันนี้ก็คือไม่มีรอยฉีกขาดอย่างแน่นอน เรารับประกันเลยนะคะ ว่าประตูด้านหลังเนี่ยไม่เคยโดนชนนะคะ ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อเลยเนาะ ตัวรถคันนี้เนี่ยของเขาจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ก็จะมีกุญแจสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ เพื่อทำการล็อกและก็ปลดล็อกผ่านประตูเนาะ สำหรับภายในเขาจะคุมโทนสีดำนะคะนี่มือเปิดประตูด้านในทำมาจากโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานเนาะถัดมาตัวล็อกกระจกระบบ central lock แล้วก็กระจกทั้งสี่บานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะ ถัดมาที่ข้างพวงมาลัยตรงนี้สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ จะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเองนี่จะมีในส่วนของที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะนะเพียงแค่มีกุญแจรีโมทภายในรัศมีของเขาก็เหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยเนาะ อ่ะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะนี่เป็นแบบ multifunction เนาะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง ถัดมาที่คอนโซลตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ปรับความเย็นความแรงอัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าไม่ทันใจคุณลูกค้าสามารถปรับเองได้ตามใจชอบได้ด้วยนะคะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์จับค่อนข้างง่ายค่อนข้างที่จะกระชับมือด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มนะคะ สีดำก็ดูแลรักษาทำความสะอาดค่อนข้างง่าย แล้วก็ในส่วนของเบาะผ้านะคะ ก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้ม เช่นเดียวกันเลยนะคะ นั่งสามคนได้แบบสบายเลยนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้น ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย เพดานด้านบนสะอาดมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็หากห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายไม่พอ เบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับเอนนอนมาได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาไปดูเลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัวเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ เฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ สีเทาดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย ให้ดูใกล้ๆไปเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราโฟกัสสักครู่เห็นไหมคะ ตัวน็อตเนี่ยสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยน็อตแก้มเห็นไหมคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ คานนะคะ คานซ้ายก็เดิมๆเลยนะคะนี่น็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานซ้ายกับคานหน้าก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ถัดมาในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวาน็อตก็สีเดิมนะคะ คานซ้ายเดิมแท้จากโรงงาน สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์เม็ดอาร์ตก็อยู่ครบสมบูรณ์เช่นเดียวกัน น็อตแก้มน็อตคานซ้ายสีเดิมนะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมจากโรงงาน สุดท้ายนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน และสติกเกอร์สีก็อยู่ครบ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หมายเลขทะเบียนให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง หกกไก่ทอผู้เท่า สามศูนย์แปดเก้า จังหวัดกรุงเทพมหานครเนาะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อนุ่นมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาเลยทุกเคสเลยนะคะ ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ